ไป เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อ
หากจาวนาต้องซื้อข้าวกิ๋น ก็หมดสิ้นความเป๋นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงพิเศษเจ้า
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหาร พลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก. รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกิน สร้างแผ่นดินเกิด
บ่ดีลืมนะเจ้า มาปบกับน้าสีเขียวครอบครัว มก. หลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ตี้ 2 กรกฎาคมนี้เป๋นต้นไป กับน้าสีเขียวครอบครัว มก. สะปะของดีบ้านเฮา ตึงก๊าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง กู้วันเสาร์ 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป ตี้สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 แล้วปบกั๋นนะเจ้า
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆเกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงก็ดูไม่เบื่อ
ๆเกษตรรูปหล่อเลิศเหลือ
ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม
เกษตรนี่หล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย
เกษตรรูปหล่อแม่เอ๋ย
ถ้าได้ชิดเชยกินเนยฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงนะก็ชมทั่วหน้า
เกษตรนี่หล่อนักหนา
ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงนะเขาชมเราอยู่
ๆเกษตรรูปหล่อน่าดู
ถ้าใครเคียงคู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
แม้ผู้หญิงก็ชมกันลั่น
ๆเกษตรรูปหล่อพวกฉัน
ถ้าใครเป็นคู่มันละกินมันฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ปิ๊กมาปบกับรายการ มก.พบประชาชนช่วงพิเศษตางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียงตี้ www.kerplus612.com Facebook Live และ YouTube Live สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ แล้วก็ผ่านระบบวิทยุดิจิตอล Radio DAB Plus สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กั๋นตวย ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้เฮามาติดต๋ามเรื่องราวตางด้านก๋านเกษตรตี้นำมาฝากท่านฟังกั๋นดีกว่า ตางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันนี้เจ้า วันนี้แสงเทียน เนียมทรัพย์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกัน วันนี้เรามาติดตามงานวิจัยจากทีมงานสถานีวิจัยดอยปุย สังกัดคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก. แต่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สถานีวิจัยดอยปุย จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีหัวหน้านิภา เขินควบดูแลอยู่นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทีมงานคุณฐาปกรณ์ ใจสุวรรณนะคะ ก็เป็นนักวิจัยชำนาญการนะคะ จากสถานีวิจัยดอยปุย จังหวัดเชียงใหม่ อยู่เป็นท่านผู้ฟังครอบครัว มก. วันนี้เรามาติดตามงานวิจัยจริงๆ ที่ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ในการดำเนินการ โดยเฉพาะการเพิ่มประสิทธิภาพการผสมเกสรเพื่อการผลิตพลับพันธุ์ไฮยาคุเมะนะคะ หรือว่าเป็นพลับหวานในเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะ
ครับ
การศึกษาวิจัยนี้มีที่มาอย่างไรนะคะ ทำไมถึงต้องศึกษากันนะคะ ผลเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาขอความรู้กับวิทยากรเราเลยนะคะ พบกับคุณฐาปกรณ์ ใจสุวรรณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แสงครับผม
วันนี้มาพบกันที่ห้องส่งวิทยุ มก. เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เมื่อก่อนเราไปที่สถานีวิจัยดอยปุย
ครับ
อากาศเย็นมากนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะอากาศดีนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็อากาศดีครับ แต่ว่าจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือเป็นหน้าฝนจะเป็นช่วงหมอกหมอกสวยทะเลหมอกทุกเช้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำค้าง ฝนไหลหมอกไหลผ่านบ้านนี่แหละครับ
ค่ะ
ก็อากาศดีอีกแบบหนึ่งก็น่าจะไปถ้าคนไหนมีความสนใจหรือว่าหยุดยาวเนี่ยสามารถขึ้นไป ไปเที่ยวหรือไปพักที่สถานีวิจัยดอยปุยได้นะครับยังไงเดี๋ยวแจ้งประชาสัมพันธ์ช่วงท้ายนะครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นที่นี่เป็นสถานีวิจัยดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่สังกัดคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่เยื้องกับพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะคะเข้าไปตรงนั้นอีกนิดเดียวนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ตรงที่รถอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นรถสีล้อแดงนะคะ
ครับ
ก็สามารถถามได้ก็อยู่ตรงนั้นตรงนั้นเราจะมีงานวิจัยหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับพลับด้วย
ใช่ครับ
กาแฟ
ก็ใช่ครับ
แล้วก็มี
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับพืชตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับก็นี่คือถ้างานวิจัยเนี่ยก็จะอิงกับตัวของพืชที่สถานี
ค่ะ ค่ะ
ดูแลอยู่นะครับผม
ค่ะซึ่งที่ผ่านมาคุณถาปกรณ์ใจสุวรรณก็รับผิดชอบหลายเรื่องนะคะตั้งแต่กาแฟอาราบิก้าแล้วก็พลับด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้จะมาคุยเรื่องพลับเหมือนกันแต่ว่าเป็นงานวิจัยจริงๆที่ได้รับมาตอนนั้นได้รับทุนจากที่ไหนแล้วก็ทำไมเราถึงมาศึกษาหัวข้อนี้อะคะคุณ
ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า
ถาปกรณ์
ครับผม ตัวของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่มีการทำต่อเนื่องกันมาเป็นโครงการชุดนะครับได้รับทุนวิจัยมาจากสำนักวิจัยและพัฒนาแห่งมก.หรือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับโดยหัวหน้าโครงการชุดโครงการนี้จะเป็นอาจารย์บัวบางยักษ์อูบนะครับซึ่งงานวิจัยส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพพับเนี่ยจะทำมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะมหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ
59 แล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ งานชิ้นนี้เนี่ยที่ตัดมานำเสนอเนี่ยจะเป็นโครงการในช่วงของปี 63 นะครับ 62 63 ที่มีการ
ค่ะ
ทำงานวิจัยมานะครับ ก็จะเป็นงานวิจัยโครงการย่อยหนึ่งในโครงการชุดใหญ่ของอาจารย์บงบางที่ทางสถานีได้รับทุนวิจัยมาจากสวพมก.ครับผม
ค่ะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หัวข้ออีกครั้งหนึ่งครับ
ก็จะเป็น
<laughs> ชื่อยาวเนาะ
ใช่ครับชื่อไทยยาวแต่ละหัวข้อย่อยก็ต้องให้ครอบคลุมครับเพื่อจะเป็นการโน้มน้าวผู้ทรงหรือทางผู้ให้ทุนในการมันต้องครอบคลุมถึงจะมีความเหมาะสมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็งานวิจัยนี้จะเป็นในหัวข้อเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผสมเกสรเพื่อการผลิตพับพันธุ์ฮายากุเมเป็นพับหวานเชิงพาณิชย์ครับผม
ค่ะ ก็ตอนนั้น เรามีปัญหาอะไรมันเกิดอะไรขึ้นที่มาของการศึกษาวิจัยอะค่ะ
อืม ครับก็ อันหนึ่งนะครับตัวของพับเองเนี่ยอย่างที่ผมเคยได้มีการ
ค่ะ นำเสนอไป
นำเสนอไปแล้วการทางผ่านทางสถานีพี่มก.เรื่องกล่องของชนิดพับ
ค่ะ ค่ะ
เรา เคยนำเสนอไว้ว่าพับเนี่ยเราสามารถแบ่งชนิดของพับเนี่ยออกเป็นหนึ่งถ้าเราแบ่งตามรสชาติจะได้เป็นสองชนิดก็คือพับฝาดกับพับหวาน
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนการถ้าแบ่งชนิดการเปลี่ยนสีก็จะเป็นสีเนื้อคงที่กับสีเนื้อเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง พับเนี่ยครับถ้าเราแบ่งกลุ่มอย่างที่แจ้งไปก็คือหนึ่ง พับ ที่แบ่งตามรสชาติพับหวานกับพับฝาดเนี่ยมีชนิดอะไรบ้างพับสีเนื้อเปลี่ยนแปลงมีพับชนิดใดๆบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ พับหวานเนี่ยที่เราพูดถึงพับหวานหรือพับฟันฟูยูที่เกี่ยวเรารับประทานหลักๆเลยพับฟันฟูยูเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
พับหวานสีเนื้อคงที่
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย ในส่วนนี้เราไม่ได้ดูงานวิจัยของการเพิ่มประสิทธิภาพเกสรเนี่ยเราไม่ได้ทำแต่ว่าเพราะว่าเขา มีความหวานด้วยตัวเอง
อือฮึค่ะ
นะครับ ส่วน พับฝาดเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นพันธุ์ ซีชูหรือ P2 เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่มีการงานวิจัยของอาจารย์บัวบางก็จะเป็นการ ขจัดความฝาดวิธีการขจัดความฝาดต่างๆหรือการยืดอายุหลังการขจัดความฝาดอันนี้จะเป็นงานวิจัยอีกย่อยอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเป็นพับ ฝาดสีเนื้อไม่เปลี่ยนแปลงหรือสีเนื้อคงที่นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวของที่เราจะมาดูกันจริงๆคือพับตัวพันธุ์ไฮยากุเมตามชื่อเรื่องเลย
ค่ะ
พับชนิดนี้จะเป็นพับหวานชนิดสีเนื้อเปลี่ยนแปลง ซึ่งปกติแล้วครับ ถ้าตัวของพับพันธุ์เนี่ยถ้าไม่ได้รับการผสมเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นพับฝาด
ค่ะ
มันคือเป็นพับฝาด
อ๋อเป็นพับฝาด
ใช่พับฝาด
ค่ะ
แล้วทำไงล่ะพับฝาด มูลค่าของมันจะ drop ลง
อืมคือผู้บริโภคไม่นิยมกันเหรอคะ
ก็คือ ใช่ครับก็คือเหมือนพับพันปีสอง
ค่ะ
เราก็ต้องไปเพิ่มกระบวนการในการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวมาอีกคือทำการวิธีการขจัดความฝาด ซึ่งมันไม่ได้หวานกรอบ
ค่ะ
เหมือนพันธุ์พับฟูยูนะครับ
อือฮึ
เราเลยมีงานตัวนี้มาเพื่อเพิ่มมูลค่าของมัน
ค่ะ
จากพับที่ราคา ที่เป็นพับฝาดเนี่ยราคาประมาณ30 25 30 บาท
กิโลหนึ่งเนี่ยนะ
กิโลหนึ่งครับกิโลหนึ่งถูกมาก
ถูกนะ ค่ะ
แล้วสามารถเพิ่มมูลค่าเป็น150 บาท
อืม
5 เท่า
ค่ะ
30เป็น150ถึง200ขึ้นอยู่กับเกรดอีก
นะ ค่ะ
5 เท่าอันนี้คือประเด็นปัญหาของมัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวของพับเองเนี่ย มันเป็นผลเทียมนะครับผลเทียมคือมันสามารถติดผลได้เองโดยไม่ต้องได้รับการผสมเกสรนะครับแต่ทำไมต้องผสมเกสรล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นพับฟูยูเนี่ยผสมเกสรแล้วเนี่ยจะช่วยในการลดการร่วงของผลนะครับ มีผลที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ มีคุณภาพของผลมากขึ้นคุณภาพของผลที่มันดีขึ้นนะครับเหมือนกันในส่วนของพับพันนี้ ก็จะลิงก์ตามงานวิจัยของ ทางสถานีที่เคยทำมาแจ้งว่าถ้าตัวพับตัวนี้มีการติดเมล็ดหรือพันธุ์ไฮยากุเมะตัวนี้มีการติดเมล็ด4เมล็ดขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้มีการเปลี่ยนรสชาติของผลเป็นทั้งผลเลยไม่ใช่แค่บางส่วน
ค่ะ อ๋อ
คืออันนี้ถ้าเราพูดตรงๆคือการติดเมล็ดเนี่ยถ้าติดเมล็ดแค่บางส่วน
ค่ะ
ไม่เต็มผลหรือน้อยกว่า4เมล็ดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ครึ่งหนึ่งจะกลายเป็นพับฝาด
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งสีเนื้อเป็นจากสีเนื้อเปลี่ยนแปลงจากสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับตามภา
ค่ะ อืม
พ
ค่ะ
หรือตามภาพนะครับ ก็จะกลายเป็นพับหวานแต่อันนั้นน่ะ
ค่ะ
มันก็ยังตีว่าเป็นเพราะมันไม่เป็นการเปลี่ยนเป็น 100% มันไม่ยืนยันหรือ
ค่ะ
make sure ว่ามันเป็นการเป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล 100% มูลค่าก็จะตัดลงหรือทางสถานีเราจะเรียกว่า
ค่ะ
พับไปนะ พับสุ่มหรือว่า <laughs> มันสุ่มอ่ะคือสุ่มว่ามันไม่
<chuckles> ค่ะ
100% มันอาจจะมีครึ่งลูกเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งลูกนึงเป็นสีเหลือง
อะฮะ
แต่ถ้ามีการยืนยันได้ว่าหรือ make sure ได้ว่าอ่ะลูกนี้เป็นเปลี่ยนเป็นร้อยไปสีน้ำตาล 100% เนี่ยมูลค่ามันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นครับเพราะงั้นเราจะต้องพยายามทำให้มันมีการติดเมล็ดที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ให้มันครบ
มากกว่าสี ให้มันมากกว่า หนึ่งก็คือมันมีจำนวนขึ้นกับจำนวนเกสรครับหรือว่า4เมล็ดขึ้นไป
อ๋อ มากกว่า4 เมล็ด่ค่ะ
ใช 4 เมล็ดหรือ4มากกว่า4เมล็ดหรือมากกว่า4เมล็ดขึ้นไปจะทำให้มันเปลี่ยนผล
ค่ะ
เปลี่ยนสีของผลหรือเปลี่ยนสีของเนื้อเนี่ยในผลเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลทั้งผลครับ
แล้วมันจะมีรสชาติหวาน
ใช่ตรงรสชาติ
อะฮะ
รสชาติหวานแล้วลักษณะที่แตกต่างจากฟูยู่เนี่ย
ค่ะ
อ้าวแต่ฟูยู่มันโชคดีคือมันหวานโดยธรรมชาติของมันแต่ตัวนี้ต้องรับการผสมแต่สิ่งที่ ถ้าคนของสถานีอย่างเช่นอาจารย์บัวบางที่
สถานีวิจัยดอยปุย
ทำใช่ของสถานีวิจัยดอยปุยอาจารย์บัวบางเขาทำพับมาตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ อือฮึ
ที่รับงานมา
ค่ะ
คนที่ทำพับประจำเนี่ยจะ ชอบกินไฮยากุเมะ
อ๋อพันธุ์นี้
ทำไมล่ะ ที่ถามว่าทำไมล่ะพี่ เขาบอกมันจะมีรสชาติกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขาที่แตกต่างจากฟูยู่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ทำให้รสมีความแตกต่างเนื้อจะเป็นทรายกว่า
ค่ะ
แต่ตัวผมเองเนี่ยตัวผมเองอาจจะลิ้น จระเข้หรือเปล่าคือผมก็จะรู้สึกว่ารสชาติมันหวานนะพี่หวานหวานนะ
ค่ะ แล้วมันกรอบไหมหวานกรอบ
ทั้งสองตัวทั้งฟูยุกับฮายากุเมะกรอบเหมือนกันเป็นพับหวานกรอบเหมือนกันเก็บสดมาปุ๊บ
อืม
ถ้ารับการผสมไอตัวฟูยุไม่ต้องรับการผสมหรอกเก็บมาปุ๊บเราปอก
ค่ะ
ปุ๊บกินได้เลยหรือเก็บมาปุ๊บล้างน้ำกินทั้งเปลือกก็ได้เลยส่วนไอตัวของฮายากุเมะเนี่ยครับ เหมือนกัน ถ้ารับการผสมเกสรหมดติดผลเรา make sure ได้ว่าเป็นการผสมติดเมล็ดหมดเนี่ย
ค่ะ
สามารถรับประทานเป็นพับสดเก็บมาจากต้นกินกรอบได้เลยครับอันนี้เหมือนกัน
อืม ต้องเป็นสีเนื้อสีน้ำตาลเหรอคะถึงจะอร่อย
ใช่ครับ ถ้าเราผ่าใช่เป็นหวานถ้าเป็นเนื้อสีเหลืองเนี่ยมันจะมีการติดฝาด
อ๋อ
ผมถึงบอกว่า <laughs> ต้อง make sure
อืมมั่นใจได้
ต้องมียืนยันมั่นใจว่าลูกนี้ได้รับการผสมนะแต่ว่าการผสมเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอย่างไร
ค่ะ อือฮึ
มีการศึกษาอย่างไรที่จะต้องทำให้มันติดลูกทั้งผลเนี่ยมันมีการใส่นวัตกรรมหรือขั้นตอนอะไรไปบ้างเนี่ยครับทำให้มันกลายเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าเราไม่
ค่ะ ค่ะ
make sure เนี่ยเป็นครึ่งลูกเนี่ยปัญหาคือเกิดว่า มันต้อง 100% คุณจะเป็น 99 หรือ 90% ไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
คำว่า 99 หรือ 90 เนี่ยแปลว่าคุณยังติดฝาดอยู่นะ
อืม
เพราะว่ามันก็จะราคาก็จะกลายเป็นพับฝาด
ฝาด
คุณผ่ามาปุ๊บเราบอกว่าเอาขายไปว่า150นะพี่เป็นหวานหมดแต่ลูกค้าผ่ามาเจอเหลืองกินไปติดเฟื่อน
ราคา
ติดเฟื่อนที่ปากเลยนี่คือ
ก็ราคาตกไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุประสงค์
นะ วัตถุประสงค์ของเป็นตัวของปัญหาและที่มาก่อนนะครับ
ของ เป็นที่มาเป็นปัญหาที่มา
ซึ่งตัวของพับเองครับที่ผมบอกว่าต้องผสมเนี่ยเนื่องจากว่าโครงสร้างของดอกเขาเนี่ยเป็นหรือโครงสร้างของดอกเขาเองนะครับเป็นพืชผสมข้าม
ค่ะ ค่ะ
ตัวดอกเขาเนี่ยจะแยกเพศกันครับคือ
อือฮึ
เป็นดอกตัวผู้และดอกตัวเมียซึ่งปริมาณหรืออัตราส่วนของดอกตัวผู้ของตัวเมียเนี่ยจะมีแตกต่างกันไปบางพันธุ์
ค่ะ
ตัวเมียเยอะมากไม่มีตัวผู้เลย
อืม
บางพันธุ์มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ค่ะ
นะครับบางพันธุ์เจอดอก ครับดอกสมบูรณ์เพศหรือดอกกระเทยเขาเรียกว่าดอกกระเทยหรือดอกสมบูรณ์เพศทั้งคือในดอกนั้นมีทั้งตัวผู้ตัวเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียในดอกเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นผสมข้ามเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคความรู้ทางด้านการผสมเนี่ยในการผสมดอกเขาว่าจะต้องผสมอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของดอกของเขาครับแยกเพศกันนะครับแล้วก็เราจะจับกันผสมซึ่ง
ค่ะ
วัตถุประสงค์ในส่วนของการทำ
ศึกษาวิจัยเรื่องเนี้ยนะคะ
ศึกษาวิจัยเรื่องนี้คือหนึ่งเพื่อศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพการผสมเกสรในการผลิตพับพันธุ์ไฮยากุเมะสำหรับจำหน่ายเป็นพับหวานเชิงพาณิชย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองอันนี้คือการศึกษาเพื่อเพิ่มเอานวัตกรรมที่ใส่มาว่านวัตกรรมไหนหรือวิธีใดที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพื่อศึกษาความพร้อมในการผสมของเกสรดอกตัวผู้กับพับพันธุ์ของพับพันธุ์ต่างๆนะครับและการผสม
ค่ะ
ของเกสรดอกตัวเมีย พันธุ์ไฮยากุเมะครับอันนี้ตัวของวัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมารู้ว่า เทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปเนี่ยวิธีไหนเหมาะที่สุดและจะทำให้มี
ค่ะ ค่ะ
พับเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น พับที่มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นหรือพับพันธุ์ไฮยากุเมะเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับผม
ค่ะนี่คือวัตถุประสงค์ของการศึกษาวิจัยนะคะ
ครับ
รู้ปัญหาแล้วจากพับ ฝาดนะกลายเป็นพับหวานแล้วก็มีเมล็ดตั้งแต่4เมล็ดขึ้นไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จาก พลับฝาดก็จะเป็นพลับหวานขึ้นมา <laughs> ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 5เท่า
ใช่ครับ 5 เท่าครับ
จาก10 กว่าบาท30กว่าบาทเป็น150บาทนะคะต่อกิโลกรัม
5เท่าตรงนี้เนี่ยเป็นราคาของสถานีที่เราทำมาเพราะว่าเราขายราคานี้แต่สมมุติถ้าเกษตรกร
ค่ะ
นำไปทำแล้วสามารถ
จำหน่าย
จำหน่ายได้เนี่ยมันไม่ได้อิงที่สถานีครับ
อ๋อมากกว่านี้อีกเหรอคะ
สามารถทำได้ครับก็คือว่าถ้าเราสามารถควบคุมหรือจัดการให้คุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ที่มันพร้อมเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเกษตรกรมีต้นทุนอันนี้เราพูดถึงของสถานีเพราะตอนนี้สถานีทำอยู่อาจจะทำอยู่เจ้าเดียวด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> อ๋อ
เจ้าเดียวด้วย
ค่ะ
ครับคือว่าถ้าเกษตรกรมาสามารถเพิ่มราคาได้อีก
อือฮึ
ทำให้ไอตัวอย่างเช่นลูกของสถานีตอนนี้ลูกประมาณลูกหนึ่งประมาณ200กรัม
ค่ะ
5ลูกโล
โอ้ลูกโตนะ
พันนี้คือลูกโตแต่ว่าผิวอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยสวยผิวเขาจะมีรอยแผลแห้งซึ่งไม่ได้มีผลอะไรเพราะ
ขนาดใหญ่ อืม อือฮึ
เราปอกกินก็ได้หรือจะกินในส่วนที่เป็นแผลเราปอกทิ้งก็ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
5ลูกโล ราคา150บาทถ้าเกษตรกรนี้สามารถทำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือผิวแผลมันน้อยลงโดยใส่นวัตกรรมที่สถานีก็มีโครงการวิจัยอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ถ้ามาสามารถหรือ take หรือว่า support เขาได้ให้มันเกิดปัญหามันลดลงได้
อืม
มูลค่าเพิ่มอย่างเช่นเราเห็นไปแมคโครครับ
ค่ะลูกโตมาก
ขนาดฟูยูอพันธ์เอาไปดูนะผมไปดูนะพันฟูยู
ค่ะ ค่ะ
นำเข้ามาจากนิวซีแลนด์หรือจีนไต้หวันลูกโตมากลูกอร่อย
อืม ค่ะ
เขายังซื้อและของเราล่ะถ้าเราทำได้ในประเทศไทยต้นทุนเราอาจจะถูกกว่าหรือมันปริมาณน้อยกว่าแต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
เราเขานะส่วนแบ่งการตลาดอะ
อือฮึ
ทำได้เรายิ่งมีโอกาสครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากนะคะของ
ครับ ครับ
ทีมงานสถานีวิจัยดอยปุยคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแต่ว่าอยู่ที่ สถานีวิจัยดอยปุยก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เองทีมงานนักวิจัยได้ศึกษากันนะคะในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผสมเกสรเพื่อการผลิตพลับนะคะพันธุ์
ฮายากุมิ
ไฮยาคุเมะนะคะเป็นพลับหวานในเชิงพาณิชย์นะคะจากกิโลไม่กี่บาท10หลักสิบ
หลักสิบ
ขายเป็นหลักร้อยได้นะคะโดยเอานวัตกรรมต่างๆเข้าไปนะคะ
ครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงพิเศษวันนี้ก็เสี่ยงแหบดีนะเจ้าปะกันได้ตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือตอนบนพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kerplus612.com Facebook Live YouTube Live สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่และก็ผ่านระบบวิทยุดิจิตอล Radio Plus สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเตยข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรนำรายการนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีเจ้านักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง กู้วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 แล้วพบกันนะเจ้า